ผมว่าทุกคนรักพี่แหวน
ทุกคนรักแหวนมากไม่เคยลืมแหวนและผลงานของแหวนที่ผ่านมายังคงอยู่ในในใจของเราทุกคน
สองเสียงจากเพื่อนศิลปินและอีกหลายเสียงนับร้อยในเพจ Facebook เป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะว่าพวกเราและพวกเขาทุกคนรักนักร้องคนนี้แหวนฐิติมาสุตสุนทรหญิงแกร่งที่บอกกับทุกคนเสมอว่าเธอมีความสุขและกำลังใจดีแม้สองปีก่อนเธอเสียชีวิตนะคะเธอจะเจอ เอ่อ มิตรร้ายอย่างมะเร็งค่ะ
ตอนนี้เรียกน้องมะนะเขาเป็นชื่อเล่น <laughs> มันปันเขาก็แบบ เอ้ย mommy you can beat it ที่สุดคือใจนะลูก ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ฟูมฟายพี่เริ่มต้นจากตัวพี่เองว่าพี่ไม่ไม่ไม่รู้สึก ไม่รู้สิเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็รับรับได้ คนที่อยู่รอบข้างเราครอบครัวของเราแบบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ลูกของเราเป็นกำลังใจให้เรา
แหวนฐิติมาสุตสุนทรเกิดวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้า เป็นลูกคนที่สองในพี่น้อง สี่ คนครับ ตอนอายุ ห้า ขวบเนี่ยเธอย้ายตามครอบครัวมาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการเพลงตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จากการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องวัยระเริง
ฉันไม่คิดจริงจังแต่ฉันก็ยังรับความในใจจดเป็นบันทึกรักไว้ในไดอารี่สีแดง
และคุณเต๋อเรวัตพุทธินันท์เนี่ยก็เป็นคนชวนพี่แหวนเนี่ยมาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดแกรมมี่และเป็นนักร้องลำดับที่สี่เลยนะครับต่อจากแพทย์หญิงพันธิวาคุณเต๋อเรวัตและตู่นันทิดาครับเธอขึ้นชื่อว่าเป็นร็อกเกอร์หญิงคนแรกที่สามารถร้องเพลงได้หลากหลายแนวทั้งป๊อปร็อกหรือลูกทุ่งงานเพลงชุดแรกฉันเป็นฉันเองมีเพลงฮิตอย่างไดอารี่สีแดงถัดมาครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อัลบั้มเรามีเราทำให้แฟนเพลงทั้งประเทศเนี่ยรู้จักเธอมากขึ้นและเพลงเรามีเราก็กลายเป็นเพลงที่อมตะและเป็นสัญลักษณ์ของคุณแหวนไปเลยครับ
เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้
เพียงเรามีเรา
หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย
กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน
อัลบั้มชุดที่สี่ สัญญิงสัญญาเป็นเพลงร็อกเกือบทั้งอัลบั้มค่ะ โดยเฉพาะเพลงฟ้ายังมีฝน ยึกยัก สัญญิงสัญญา งานชุดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านยอดจำหน่ายมากกว่า เก้าแสน ตลับค่ะ แล้วก็ทำให้เธอเป็นร็อกเกอร์หญิงในวงการเพลงและในใจของทุกๆคน เธอบอกว่าการร้องเพลงให้คนอื่นฟังทำให้เธอมีความสุข หลังจากต่อสู้มะเร็งเต้านมกว่า ห้า ปีจนเอาชนะมาได้แล้วหนึ่งครั้ง เธอก็ยังกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอยู่เรื่อยๆค่ะซึ่งก่อนจะเข้ารับการรักษาเพราะมะเร็งกระดูกและเสียชีวิตในที่สุด เมื่อเดือนก่อนเธอยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมทำดอกไม้จันทร์เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ซึ่งใครจะคิดว่าครั้งนั้น True Insight จะได้เจอเธอเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เป็น ความภูมิใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำดอกไม้จันทร์ซึ่งไม่เคยทำเลยเป็นครั้งแรก และคงเป็นครั้งเดียวในชีวิต
เธอเป็นนักร้องที่เพื่อนๆห่วงใยครับ และเธอก็เป็นภรรยาที่น่ารักของคุณปุ๊กรุงเกษม และที่สำคัญเธอก็เป็นคุณแม่ที่แสนดีของปันปันเต็มฟ้า ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยเธอก็ได้เห็นความสำเร็จของลูกสาวคนเดียวของเธอ ที่คว้าเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ และได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ก่อนจะจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับครับ